หนูดูในช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ว่าดูใน Facebook เดี๋ยวให้น้องช่วยดูนะคะ ว่าเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมภาพแต่งแบบนี้ เอ๊ะธีมอะไรเอ่ย ธีมงานวันเด็กค่ะ อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ นี่1 2 3 4 5ชัดเจนนะแสงดำไหมคะ สว่าง โอ้ดีมากค่ะเราต้องรู้ตำแหน่งจัดแสงแล้วนะคะ เพิ่งจะรู้นะคะ ว่ามันต้องจัดยังไงทำมากี่ปีแล้วคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูช่องในชัดเจนนะ เสียงไม่มีซู่ซ่าปลาฉลามนะคะ ไม่มีเนาะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โห ยังไงอ่ะ เราก็จะมีประเด็นกับ คุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉลามนะคะ ไม่มีเนาะ
โอเค ได้เลย ชัดเจนค่ะ วันนี้มาในแบบธีมวันเด็กกันเลยนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ สว่างไหมสว่าง สว่างนะ <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วแบบว่าเหมือนว่าเราแบบ หน้าเหมือนมันแบบเหมือนคนแบบว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้นะคะ เข้าสู่กันไลฟ์สดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซวานค่ะจากสยามวันไรหรือว่าซูซูกิมาริซัมรีค่ะ คิดถึงเครื่องยนต์เรือ คิดถึงซูซูกิมาริซัมรีค่ะ คิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิมาริซัมรีค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้ว่าได้มาในวันธีมของอะไรเอ่ยวันเด็กนั่นเองค่ะ ก็สวัสดีวันเด็กนะคะ ขอให้เด็กๆทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขสดใสและมีเรียกว่าจิตใจที่ ผ่องใสและการใช้คำว่าผ่องใสเพราะว่าพอผ่องใสแล้วทุกอย่างก็จะดีค่ะ นี่เรียกได้ว่ามากันในเวลาของ 11:45 นนะคะ มากับเสียงรถของการขายของนั่นเองค่ะ ที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ถ้ามาในงานวันเด็กธีมของเด็กคืออะไรคะต้องมีกีฬาสีใช่ไหมคะจริงๆแล้วว่าเราต้องมีเพลงคือตอนเด็กๆอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะอยาก สมัยแบบเด็กๆ เหมือนจะหลายปีแล้วเนาะเรียกว่าอยากเป็นเรียกว่า leader เนาะแต่ด้วย หน้าตารูปร่างและผิวพรรณของเราไม่ได้ขาวผ่องนะคะ leader เขาต้องขาวๆผ่องๆเนาะเราก็เลยไม่ได้แล้วก็อยากเป็นแบบว่า leader ในการ เขาเรียกว่าเชียร์ลีดเดอร์เนาะก็แบบไก่ย่างกำลังถูกเผาไก่ย่างกำลังถูกเผามันกำลังโดนไม้เสียบ คนจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนี่เป็นยังไงคะกับ leader ของเซวาหาได้ไหมคะ ได้ชุดตบมือหน่อยค่ะ สวัสดีวันเด็กค่ะทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะทักทายได้นะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะวาดมาในธีมของงานวันเด็กนะคะแน่นอนค่ะ ถ้าเราแบบว่าเป็นวันเด็กใช่ไหมคะก็จะเป็นเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่นานเลยเนาะยุคไหนเนี่ย10 อย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาชาติให้มันสามช่วยแม่ครัวจานสี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญูหกคนเรียนรู้และก็ ชำนาญเจ็ดต้องศึกษาเชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญต้องเหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้จักบุญคุณโทษ ช่วยต้องรักษาอะไรก็มีดำน้ำบ้างนะเด็กสมัยชาติพัฒนาต้องเป็นเด็กกีฬาชาติไทยเจริญนี่เรียกได้ว่านะคะก็คือวันเด็กนะคะปีนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมมากมายเลยค่ะที่สุพรรณบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ หอคอยท่านบรรหารนะคะหอคอยบรรหารเนาะแล้วก็ที่เทศบาลต่างๆเขาก็มีงานกีฬาวันเด็กกันนะคะเรียกว่าจัดงานวันเด็กกันเพื่อเด็กๆเลยค่ะและที่ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะเรียกได้ว่าถ้าจะพาลูกหลานไปไหนก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางกันด้วยนะคะเพราะว่าเดินทางต้องแบบว่าถ้าเกิดไปทางรถยนต์นะคะ safety belt นะคะอย่าลืมนะคะหรือว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อกกันด้วยค่ะและขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะจะไปพาลูกหลานเราไป เรียกได้ว่าไปเปิดเรียกได้ว่าเปิดหูเปิดตาเนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะซูซูกิมาริสบุรีค่ะคิดถึงเครื่องบินเรือคิดถึงซูซูกิมาริสบุรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิมาริสบุรีค่ะว่านะคะก็มากับตัวเครื่องยนต์เรือนะคะตอนนี้ก็คือเป็นเครื่องของ DF6A นั่นเองนะคะเป็นเครื่องยนต์เรือระบบ4จังหวะนะคะสวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ เอ๊ะวาดดู สดใสไหมเอ่ยก็น่าจะสดใสอยู่นะ เพราะว่า พยายามจับแสงสีเสียงเพื่ออรรถรสในการรับชมของคุณลูกค้านะคะนี่ตัว DF6A ของเรานะคะเป็นเครื่องยนต์เรือ6แรงนะคะระบบ4จังหวะแบบ paddle นั่นเองค่ะตัวแบบ paddle คือตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ก็คือเราจะขับขี่หรือว่าวงเลี้ยวหรือความเร็วความเร่งของแรงเนี่ยอยู่ที่มือเราค่ะอยู่ที่มือเรานะคะอยู่ที่มือเราเองค่ะก็คือเราสามารถที่แบบว่าเลี้ยวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะบิดเร่งบิดแรงเร็วขนาดไหนก็ได้นะคะแล้วสำคัญนะคะเขาจะมีตัวปรับความหนืดของตัวคันเร่งนะคะสามารถปรับได้ว่าเราอยากให้หนืดมากหรือหนืดน้อยก็ได้เหมือนกันค่ะและที่สำคัญนะคะการสตาร์ทง่ายมากค่ะเป็นการสตาร์ทมือนะคะลูกค้านี่ค่ะ นี่สตาร์ทมือค่ะ เห็นนะคะสตาร์ทมือเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในตัวนะคะเรียกได้ว่า1ลิตรนะคะที่สามารถใช้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้คุณลูกค้าสอบถามมาค่ะว่าแล้วตัวเครื่องนี้ใช้กับน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะแก๊สโซฮอล์91 ได้ค่ะแก๊สโซฮอล์95 ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้บ่อยๆเป็นประจำนะคะถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยก็คือเป็นแก๊สโซฮอล์95 หรือว่าแก๊ส จริงๆประจำถ้าใช้ประจำแก๊สโซฮอล์91ได้นะคะลูกค้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ประจำอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งเราใช้สัก2ครั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์95หรือว่าเบนซินก็ได้ค่ะ และตัวนี้เองนะคะเขาก็จะมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงด้านนอกให้ด้วยนะคะเป็น option เสริมนะซึ่งต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะเรียกได้ว่าตัวนี้นะคะจะใช้ถังน้ำมันในตัวก็ได้หรือว่านอกถังก็ได้ซึ่งเป็น option เสริมเพิ่มเติมให้กับตัวเครื่องเรือ6แรงนั่นเองค่ะเพราะว่าตัวนี้สามารถเป็นแบบว่าติดเป็นตัวเครื่องสำรองให้กับลูกค้าได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบว่า modify หรือว่าต่อถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็สามารถต่อเข้านี้ได้เลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะนี่ค่ะสามารถเสียบสายน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็ต่อไปถังนอกเป็นตัวเครื่องสำรองสำหรับตัวเครื่องที่แบบว่ามีขนาดเรือสปีดโบ๊ทนะคะที่แบบว่าบางทีเครื่องมันอาจจะแบบว่าด้วยสภาพเราเพื่อเป็นความเขาเรียกว่า safety ชั้นหนึ่งของตัวเครื่องเรือนั่นเองค่ะตัวนี้สามารถติดเป็นเครื่องสำรองได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะเขามีระบบของน้ำมันเชื้อเพลิง2ที่ใช่ไหมคะดังนั้นในการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนระบบในการใช้ในตัวถังหรือว่านอกถังเขาก็จะมีปุ่มนะคะว่าให้เราเลือกว่าถ้าเราใช้ถังในเครื่องจะมีสัญลักษณ์ของตัวเครื่องอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าเห็นไหม ว่าคือต้องอาจจะ delay นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ถังด้านนอกก็จะมีสัญลักษณ์ของการใช้ถังด้านนอกซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีปุ่มปรับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ถังด้านนอกเวลาที่เราปิดน้ำมันไม่ให้น้ำมันมันไหลจาก ในตัวถังนะคะไม่ให้มีการไหลก็คือปิดบิดมาทางตัวที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบเป็นใช้ถังด้านนอกนะคะถ้าเราใช้เวลาที่เราเลิกใช้งานแล้วนะคะ คราวนี้ตัวนี้เองเนี่ยก็เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยค่ะเขาจะมีตัวโช้คนะคะลูกค้านี่ค่ะตัวโช้ค นะคะถ้าเกิดว่าเช้าเช้ามาสตาร์ทติดยากดึงโช้คค่ะช่วงนึงค่ะติดแล้วรีบปิดนะคะดึงโช้คค่ะสตาร์ทติดปุ๊บปิดค่ะเพราะไม่งั้นน้ำมันจะท่วมค่ะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยค่ะเป็นระบบสี่จังหวะคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์เลยค่ะแต่ที่สำคัญนะคะสิ่งที่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์คืออะไรเรื่องของความเร็วรอบของตัวเครื่องยนต์เรือที่เราใช้นะคะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราใช้เดี๋ยวเราก็เบรกเดี๋ยวเราก็ ขับไปเราไม่ได้ขับแช่ใช่ไหมคะแต่ตัวเครื่องยนต์เรือเองเนี่ยเราขับไปเนี่ยเราใช้ความเร็วเพื่อให้เรือนั้นเกิด planing เนี่ยความเร็วรอบแน่นอนค่ะต้องอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,100 รอบดังนั้นเนี่ยตัวน้ำมันเครื่องยนต์เรือสำคัญมากฉะนั้นเราต้องใช้ตัวน้ำมันเครื่องยนต์เรือสำหรับเครื่องยนต์เรือเท่านั้นนะคะ อันนี้เน้นย้ำสำหรับคุณลูกค้านะ นี่เลยค่ะของ Suzuki นะคะจะเป็นของยี่ห้อ S-Star V 5000 V 7000นะคะอ้าวคุณว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงระหว่าง V 5000 กับ V 7000ใช่ไหมคะขออนุญาตแซงหน้าตัวเครื่องยนต์เรือนะคะเพื่อโชว์ V 5000และ V 7000 V 5000นะคะก็คือเป็นน้ำมันเครื่องยนต์เรือที่เหมาะกับงานใช้งานทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็น V 7000นี่ค่ะ V 7000เหมาะสำหรับงานเครื่องยนต์เรือที่เป็นงานหนักงานเรือทัวร์นะคะอันนี้เหมาะมากสำหรับการใช้นะคะ V 5000สำหรับงานทั่วไปใช้ได้เลยค่ะเป็นน้ำมันเครื่องยนต์เรือเหมือนกันค่ะแต่ว่าการใช้งานจะไม่เหมือนกันเพราะว่าสารที่ใส่เข้าไปในตัวน้ำมันเครื่องยนต์เรือทั้งสองตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกัน V 7000จะมีความเรียกได้ว่าใช้กับงานที่งานหนักงานใหญ่งานเรือทัวร์ค่ะแต่ V 5000งานทั่วไปใช้ได้เลยค่ะ มีทั้งขนาด 1 ลิตรนะคะคุณลูกค้า และตัวนี้เองนะคะ ตัวเครื่องยนต์เรือ DF6A นะคะ จะมี 2 โมเดลด้วยกัน คือ DF6AS และ DF6AL นะคะ 6AS คืออะไร 6AS คือความยาวหางของตัวเครื่องยนต์เรือที่มีความยาวหางอยู่ที่ 17 นิ้ว ซึ่งต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวความสูงท้ายเรือของเราด้วยนะคะ ความสูงท้ายเรือของเราสมมติว่าความสูงท้ายเรือของเรา 40 เซนติเมตรนะคะ จะใช้ความยาวหางอยู่ที่ 17 นิ้ว หรือว่ารุ่นของ DF6AS นั่นเองค่ะ ซึ่งความยาวหางในการวัดของเรานะคะ เราจะวัดจาก นี่ค่ะ จากตัวแท่นนะคะ ตั้งแต่ที่จับนะคะ จนถึงแผ่น gravity plate ตัวนี้นะคะ นี่ จะต้องมีความยาวหางอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ และเหมาะกับตัวท้ายเรือสูงประมาณ 40 เซน เพราะว่าเราต้องการให้แผ่น gravity plate ตัวนี้ค่ะ นี่เลยตัวนี้นะ อยู่เสมอกับท้องเรือพอดีค่ะ เพราะว่าเพื่อให้เกิดการทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานของตัวเครื่องยนต์เรือนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นความสูงท้ายเรือที่ 50 เซนก็ใช้ความสูง ตัวนี้นะคะต้องใช้หาง 21 นิ้วหรือว่า DF6AL นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เรือระบบ 4 จังหวะ 1 กระบอกสูบนะคะ เป็นระบบ 4 จังหวะแล้ว 1 กระบอกสูบแล้วประหยัดน้ำมันมากค่ะ และที่สำคัญคือน้ำหนักเขาน้อยด้วยเพราะเหมาะกับการพกพาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นเครื่องยนต์เรือขนาด DF6AS นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 24 กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำหนักตัว DF6AL น้ำหนักอยู่ที่ 25 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ และความเร็วรอบของเขานะคะทำความเร็วรอบสูงสุดได้ถึง 4,750 รอบจนถึง 5,750 รอบกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าปิดแรง เกินห้ามใจเลยค่ะ และเหมาะกับเรือขนาดไหนได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเหมาะกับเรือขนาดตั้งแต่ 8 ฟุตนะคะ 10 ฟุต 12 ฟุต 12 ฟุตนะก็คือต้องดูนะคะว่าโหลดน้ำหนักของตัวเรือของเรานั้นคือประมาณไหนนะคะ ก็คือจะมี 8 ฟุต 10 ฟุตได้ 2-3 ท่านแน่นอนค่ะ และทุกครั้งนะคะที่ลงเขาเรียกว่าลงเล่นน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าลืมนะคะสวมเสื้อชูชีพด้วยเนาะทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ สวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ สวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย คนในที่เราไปด้วยกันและผู้โดยสารแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าใส่เสื้อของลืมเลยลืมโฆษณาให้โรงเรียนตัวเองเลย นี่เป็นเด็กศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่ากนสูตรนะคะ อยู่ที่สุพรรณบุรีนี่เองค่ะ ว่าเป็นคนสุพรรณนะคะกำเนิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราก็เรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายนะคะที่สุพรรณบุรีค่ะมัธยมปลายเรียนที่ มัธยมต้นเรียนที่โรงเรียนสงวนแล้วก็มัธยมปลายเรียนที่โรงเรียนกนสูตรค่ะแต่อันนี้เป็นเสื้อของหลานนะคะ กนสูตร125 ปีมีการโชว์เสื้อกันด้วยนะคะ อันนี้กนสูตร125 ปีนะคะ อย่าทายนะคะว่าเป็นรุ่นไหน อย่าทายเลย อย่าทายเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากรู้นะคะก็ มาหาวาดได้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะที่สยามวิวัฒน์ไบหรือว่าซูซูกิหมาดิสมรีนะคะ หรือว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะถ้าอยากเข้ามาพบมาเจอกันนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามเรื่องอะไรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือหรือว่าอะไหล่แท้ซูซูกินะคะ วันนี้เป็นวันเด็กนะ เป็นเด็กซื้อของของหนูบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง แอปเขียวค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 035525857 ค่ะ หรือว่าเบอร์ 0910364862 ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากมาพบมาเจอกับว่าตัวจริง หรือว่าตัวเครื่องยนต์เรือ หรือว่าสอบถามที่แบบว่าที่ตัวที่วาดอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีพูดเหน่อบ้างนะคะ เพราะว่าวาดเองเป็นคนศรีประจันนั่นเองค่ะ ก็จะมีแบบติดเหน่อเนาะติดเหน่อบางทีก็พูดหลุดหาเหน่อค่ะ ร้องเพลงก็เหน่อค่ะ คุณวาดไม่ใช่แค่พูด จริงเหรอคะจริง โอเคค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ วันนี้เป็นวันเด็กยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะพักผ่อนให้เยอะๆดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ ลืมบอกว่าเรามีโปรโมชั่นสำหรับตัวเครื่อง DF6A ด้วย ถ้าคุณลูกค้าสนใจตัวโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาเต็มที่ 55,000 บาทค่ะสำหรับ DF6AS นะคะ แต่สุพรรณมารีนค่ะ เรามีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเสมอค่ะถ้ายังไงก็อย่าลืมโทรนะคะ โทรมานะโทรมา อย่าให้คุณลูกค้าโทรมาค่ะ นี่หรือว่ามาหาว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนะคะ สอบถามเขาได้เลยค่ะที่วันได้แจ้งเบอร์ไปแล้วเนาะหรือว่าเข้ามาพบเจอกันจริงๆก็ได้ค่ะ ที่ร้านสยามยนต์แมนไบหรือว่าซูซูกิหมาลีชลบุรีค่ะ อยากพบอยากเจอก็มาเจอกันนะคะ ก็ก่อนจากกันไปนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ขนาด 2.5 แรงนะคะ จนถึงเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตัว 20 แรง 30 แรงนะคะ 60 แรง 90 แรง 100 แรง 140 200 นะคะ จนถึง 325 แรงเลยทีเดียวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ที่วัดได้แจ้งไปหรือทัก inbox เข้ามาก็ได้นะคะ และถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ สนใจอะไหล่แท้ซูซูกินะคะ เครื่องยนต์เรือนะคะ ประเด็นแรกเลยทางแอดมินจะถามไปเนาะว่าขอหมายเลขเครื่องยนต์เรือ เพราะว่าเครื่องยนต์เรือนั้นมีหลายรุ่นหลายโมเดลมากนะคะ จะได้แบบว่าเป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวรุ่นโมเดลของคุณลูกค้านั่นเองค่ะนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการส่งอะไหล่ไปนะคะถ้ายังไงก็ลูกค้าสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายกันบ้างนะคะ ด้วยความห่วงใยจากซูซูกิหมาดิสบุรีหรือว่าสยามเยาวราชนั่นเองค่ะ หรือว่า SMB ของเรานั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ว่าคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีวันเด็กค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ครั้งหน้าว่าจะพาเครื่องอะไรมารู้จักหรือว่าจะนำอะไรมานำเสนอ ติดตามด้วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้วาดด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ พี่พรใจ สืบพวนแจกขนมเยอะๆมากเลย วันเด็กแจกเยอะขนม แจกขนมเยอะมากเลย นะทำไมพี่ไม่ไปว่า หนูว่าหนูไม่มีเพื่อนคะ พี่พรใจ สิบอ้วนใช่ไหมคะสืบอ้วน สวัสดีวันเด็กค่ะ พี่พรใจคือแจกขนมเยอะมากใช่ไหมคะอยากให้ว่าไปหาใช่ไหมบอกมาเลยค่ะว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวขับรถไปเลยนี่ ขับรถไปเลยนะคะถ้ายังไงก็ขอให้ในวันเด็กนี้นะคะมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่พรใจสืบอ้วนนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาทักทายว่าฝากกดไลค์กดหัวใจว่าด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะ